มาของเป๊ปซี่นะคะ ในคริสตศักราช หนึ่งแปดเก้าแปด ได้คิดค้นเป็นยาใช้ในร้านขายยานะคะ ของนายคาแรบแบทแฮม เภสัชจากเมืองเพื่อเป็นการเรียกลูกค้าให้กลับมาใช้บริการในร้านของเขาอีกนะคะ เขาปรุงขึ้นโดยใช้ส่วนผสมของน้ำคาร์บอเนต ผลโคลา แล้วก็วานิลา แล้วก็น้ำมันหอมสกัดนะคะ จากนั้นเขาจะเรียกเครื่องดื่มชนิดนี้นะคะว่าคาร์บอเนต ใช้เครื่องหมายการค้าครั้งแรกว่า แบดดริง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นะคะ ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์สอง เขาได้จดเครื่องหมายการค้าให้อยู่ภายใต้แบรนด์เป๊ปซี่แล้วก็โคลาค่ะ
สำหรับจุดแข็งของเป๊ปซี่นะคะ หนึ่ง เป็นแบรนด์ที่สั่งสมความน่าเชื่อถือมายาวนานค่ะ สอง เป็นแบรนด์ที่ชัดเจนทำให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้อย่างแม่นยำ ไม่สับสนกับแบรนด์อื่นค่ะ สาม เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งเกิดจากการรับรู้ของผู้บริโภคทำให้คู่แข่งขันไม่สามารถเลียนแบบได้ และทำการแข่งขันได้ยากค่ะ สี่ การที่เป๊ปซี่เข้ามาในระยะเวลาที่ยาวนาน และสามารถครองตลาดได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้เป๊ปซี่สร้างความแข็งแกร่งของธุรกิจได้ดีค่ะ ห้า นะคะ เป๊ปซี่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เนื่องจากการเปิดตลาดออกไปอย่างแพร่หลายค่ะ หก มีมีการตลาดที่ที่ดี เช่น การทำโปรโมชั่นในช่วงเวลาต่างๆ อย่างเหมาะสม และการวางแผนตลาดด้านต่างๆ ค่ะ
ค่ะจุดอ่อนนะคะ หนึ่ง. การที่เป๊ปซี่จะเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนั้นย่อมเป็นเรื่องที่ยากค่ะ เนื่องจากเป๊ปซี่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคในด้านน้ำดื่มโคลาซึ่งการที่จะขยายไปในด้านอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้บริโภคที่จะให้ความสนใจและเชื่อถือ ซึ่งถ้าขยายความกว้างของผลิตภัณฑ์มากไปจะทำให้สินค้าโคลานี้อ่อนกำลังลงไปด้วยค่ะ สอง. มีการผลิตที่กว้างขวางจนยากที่จะควบคุมการผลิตค่ะ สาม เป็นเครื่องดื่มที่มี สาม เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สี่ ความสามารถในการขยายผลิตภัณฑ์มีค่อนข้างจำกัด เนื่องจากการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับรายนั้น สินค้าเดิมเป็นเรื่องที่ยากค่ะ
โอกาสทางการตลาดของเป๊ปซี่นะคะ หนึ่ง ตลาดยังเปิดกว้างสำหรับเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ สอง การสื่อสารไร้พรมแดนทำให้ผลิตภัณฑ์เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น สาม ลักษณะของสินค้าเนื่องจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มโคลานั้นมีจุดต่างจากเครื่องดื่มอื่นซึ่งผู้บริโภคเชื่อว่าดื่มแล้วช่วยสร้างความสดชื่น ซึ่งเป็นเสมือนจุดขายของสินค้านี้ สี่ เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเทคโนโลยีย่อมพัฒนาขึ้น อย่างมากช่วยในด้านการผลิตการโฆษณาช่วย ให้ผู้บริโภครู้จักได้มากขึ้น การกระจายสินค้าเป็นต้น ห้า การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ผู้บริโภคมีมากขึ้นเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภค ซึ่งก็เนื่องจากการพัฒนาทางเทคโนโลยีด้วย หก จากผลสำรวจผู้บริโภคส่วนใหญ่ชื่นชอบรสชาติของเป๊ปซี่มากกว่า
กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดของบริษัทเป๊ปซี่นะคะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ เป๊ปซี่จะมีพัฒนาการสินค้าแตก Product Line รสชาติใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อขยายฐานลูกค้ากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ และเพื่อรักษาภาพลักษณ์ความทันสมัย ต่อคนรุ่นใหม่ สอง ราคา เป๊ปซี่นับเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยมีเอกลักษณ์ที่ทันสมัยราคาจำหน่ายสินค้าจะแตกต่างไปตามแต่ละประเทศที่สินค้าวางจำหน่าย สาม ช่องทางการจัดจำหน่าย เป๊ปซี่มีลักษณะการจัดจัดจำหน่ายสินค้าหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตามซูเปอร์มาร์เก็ต ตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ การขายเป็นเครื่องดื่มตามร้านอาหารที่มีชื่อเสียง เช่น เค เอฟ ซี เป็นต้น สี่ การส่งเสริมการตลาด เพื่อเป็นการรักษาฐานลูกค้าที่มีอยู่ และขยายฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เป๊ปซี่สร้างแผนส่งเสริมการขยายเพื่อเป็นการชักจูงความสนใจจากผู้บริโภคจึงมีการออกโปรโมชั่นใหม่หลายอย่าง
อุปสรรคนะคะหนึ่งมีสินค้าตัวแทนเนื่องจากตลาดเครื่องดื่มนี้มีการขยายออกอย่างแพร่หลายทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นกว่าในอดีต สอง ราคาของวัตถุดิบผันผวน เช่น ราคาน้ำตาลที่สูงขึ้น ย่อมทำให้ส่งผลต่อราคาหน่วยของสินค้าด้วย หากราคาสูงขึ้นความต้องการก็จะลดลง สาม ภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน เมื่อเศรษฐกิจแย่ลง ย่อมมีผลต่อการบริโภคของประชาชน ซึ่งจะบริโภคอย่างจำกัดมากขึ้นค่ะ